แชร์เคสนี้นะคะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะคะ จากหมอ หมอเตือนนะคะ ตื่นนอนแล้วปากขมมีกลิ่นนะคะ มีรสชาติขมอยู่ในปาก เป็นสัญญาณ 5 โรค คุณมีปัญหาเรื่องการหายใจเมื่อตื่นนอนหรือเปล่านะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทรวงอกและภาวะวิกฤตเตือนว่า หากตื่นขึ้นมาแต่เช้าและรู้สึกว่าขมและมีกลิ่นในปาก ขมและมีกลิ่นในปากนั้นอาจเป็นสัญญาณของการเตือนภัยด้านสุขภาพ นอกจากจะเป็นกรดไหลย้อนและสุขอนามัยในช่องปากที่ไม่ดีแล้ว ยังอาจเกิดจากโรคตับอักเสบ ถุงน้ำดีอักเสบ โรคโจแกรน หรือแม้แต่โรคเบาหวานนะคะ สันนิษฐานไว้ก่อน คุณหมอได้ชี้แจงให้เห็นว่าบางคนมีประสบการณ์รู้สึกขมและมีกลิ่นปากหลังจากตื่นนอนในตอนเช้า แม้ว่าสถานการณ์เช่นนี้จะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็ไม่ควรมองข้ามเพราะสาเหตุของกลิ่นปากอันขมขื่นน่าจะเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพ 5 ประการต่อไปนี้นะคะ ประการแรกกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย หากเราตื่นนอนขึ้นมาและพบว่ามีรสขมในปากบ่อยครั้ง พร้อมด้วยลมหายใจมีกลิ่นเปรี้ยวผิดปกติ อาจกำลังเป็นโรคกรดไหลย้อนได้นะคะ กรดไหลย้อนจะทำให้กรดในกระเพาะหรือน้ำดีกลับเข้าไปในหลอดอาหารและแม้กระทั่งเข้าไปในปากทำให้เกิดรสขมและไม่ดีในปาก สถานการณ์แบบนี้มักเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารเย็นมากเกินไป หรือดึกเกินไปนะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหนักหรือมันเยิ้มก่อนเข้านอน และให้รอก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงหลังอาหารเย็นค่อยเข้านอนนะคะ ประการที่ 2 การทำงานของตับและท่อน้ำดีผิดปกติ เกิดจากการสะสมหรือการขับถ่ายของน้ำดีไม่ดี อาจทำให้มีรสขมในปาก อาการรสขมในปากตอนตื่นนอนตอนเช้านะคะ จะมีอาการร่วมด้วยเช่น มีอาการเหนื่อย เหนื่อยล้าเบื่ออาหาร หรือปวดบริเวณชายโครงด้านขวา แนะนำให้ไปพบแพทย์ทันทีเพื่อตรวจการทำงานของตับและถุงน้ำดี เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับและถุงน้ำดี ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ประเภทที่ 3 ก็คือสุขอนามัยช่องปากและสุขภาพฟันไม่ดี แบคทีเรียในปากมีแนวโน้มที่จะแพร่พันธุ์ในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีปัญหา เช่นโรคปริทัศน์ ฟันผุหรือแผลในช่องปากและกลิ่นปากจะรุนแรงขึ้น หากพบรสขมและกลิ่นในปากแนะนำให้แปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันทุกเช้าและเย็น ตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำนะ ประเภทที่ 4 โรคเบาหวานและโรคทางเมตาบอลิซึม ผู้ป่วยโรคเบาหวานอาจมีอาการปากแห้งปากขม มีกลิ่นปากเนื่องจากระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ สาเหตุมาจากการเพิ่มขึ้นของคีโตนในร่างกาย ส่งผลให้มีรสหวานหรือขมผิดปกติ อาการปากขมและมีกลิ่นปากผู้ป่วยอาจมีอาการต่างๆ เช่น กระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย อันนี้ก็ขอแนะนำให้ทำการทดสอบน้ำตาลในเลือดนะคะ เพื่อทำความเข้าใจการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ประเภทที่ 5 ก็คือโรคโจเกรน ไม่เคยได้ยินกันใช่ไหม กลุ่มอาการโจเกรน คือโรคทางภูมิคุ้มกันที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อการทำงานของต่อมน้ำลาย ซึ่งอาจทำให้ปากแห้งปากขมและกลิ่นปากได้ ตื่นเช้ามาปากแห้งผิดปกติและอาจกลืนลำบาก ตามมาด้วยอาการตาแห้งหรือผิวแห้ง แนะนำให้พิจารณาตรวจระบบภูมิคุ้มกันโรครูมาติกนะคะ อย่าเพิกเฉย ทีนี้สรุปว่าหากต้องการแก้ไขปัญหากลิ่นปากและกลิ่นปากขมในตอนเช้า ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหลักหรือมันเยิ้มในตอนกลางคืน พยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารก่อนนอน ไม่รับประทานอาหารมากเกินไปในมื้อเย็น และรับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงในปริมาณปานกลางนะคะ สามารถส่งเสริมการย่อยอาหารได้ นอกจากนี้อย่าลืมแปรงฟันทุกเช้าและเย็น จำเป็นเลย และใช้ไหมขัดฟันหากจำเป็น ให้ใช้น้ำยาบ้วนปากเพื่อลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยกำจัดอาหารตกค้างในปากเท่านั้นนะ แต่ยังส่งเสริมการหลั่งน้ำลายและลดอาการปากแห้ง หากเกิดอาการปากเหม็นเหม็นนะคะ และกลิ่นปากอย่างต่อเนื่องควรไปพบแพทย์ให้ทันเวลาเพื่อระบุสาเหตุและให้การรักษาตามอาการนะคะ อย่าเพิกเฉย อย่าเพิกเฉย